อัสสลามุอะลัยกุมครับ ผมอาริคลายเหงาครับ
ทำหน้าเซ็งๆหยิบโทรศัพท์มาเล่น
เดี๋ยวนะครับผมนี่ตอนนี้เรากำลังอัดรายการกันแล้วนะครับ
ก็ผมรู้แล้วไงว่ากำลังอ่านรายการฮะ แต่ผมไม่อยากอ่านผมเซ็ง
ทำไมอ่ะ
หัวข้อวันนี้พูดไปเหมือนไม่มีใครเชื่อ มันเหมือนกับคำแก้ตัวของแขกชัดๆอะ
เอานะไม่ลองเล่าแล้วใครจะรู้
จริง
เราจะรู้ได้ไงว่าเขาเชื่อหรือเปล่า
นะ นะ
อัสสลามุอะลัยกุมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมครับผม
ผมอาริคลายเหงาครับ
ครับผมดานิชคัมแบ็คครับ
พบกับเราอีกครั้งครับในช่วง Good Station
Good Station ครับผม วันนี้เราจะมาหยิบยกเรื่องราวที่น่าพิศวงฉีกความเชื่อแบบเก่าๆที่เราเคยได้รับรู้มาครับ
เรื่องของความยุติธรรมและการลวงโลกครั้งใหม่ในหน้าประวัติศาสตร์บนโลกใบนี้ครับผม
เราจะขอย้อนไปที่เหตุการณ์นายวันวันในในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนในปี สองพันหนึ่ง กันนะครับ
ในขณะที่เรากำลังก้มหน้าก้มตาดูละครเงาอโศกอย่างสนุกสนานครับ
ครับเงาอโศกครับใช่ฮะทันใดนั้นได้มีการตัดภาพไปยังตึกตึกหนึ่งครับที่กำลังเกิดไฟไหม้และอีกไม่นานหลังจากนั้นก็มีเครื่องบินพุ่งเข้าชนตึกครับผม
อืม
ฮะหลังจากนั้นข่าวก็รายงานว่ามีเครื่องบินโดยสารจำนวนสี่ลำในน่านฟ้าอเมริกาพร้อมใจกันโดนปล้นครับผม
ประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกาเนี่ยนะ
ครับผม
โดนปล้นพร้อมกันสี่ลำเลย
โจรปล้น
โจรปล้นปล้นเครื่องบินพร้อมกันสี่ลำ
ใช่ ครับผม
ให้ตายเถอะ
ประเทศมหาอำนาจนะ
อืม
ในเวลา เก้านาฬิกาของวันดังกล่าวครับเครื่องบินโดยสาร Boeing เจ็ดหกเจ็ด ของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ สิบเอ็ด
อืม
จากเมืองบอสตันมุ่งเข้าสู่นครลอสแองเจลิส
แอล เอ
แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับผมเครื่องบินลำดังกล่าวก็พุ่งเข้าชนยอดตึก World Trade Center หนึ่ง ใจกลางมหานครนิวยอร์กครับผมสร้างความตกใจกันอย่างมากเลยฮะประชาชนที่อยู่แถวนั้นเนี่ย
อืม หลังจากนั้นไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะครับ เครื่องบิน Boeing เจ็ดหกเจ็ด ลำที่สอง ของสายการบิน United Airlines เที่ยวบินที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ด ตอกย้ำโศกนาฏกรรมครั้งนี้ โดยได้พุ่งเข้าชนอาคาร World Trade Center สอง ที่เป็นอาคารแฝดอีกครั้งหนึ่ง เป็นเหตุให้อาคารทั้งสองเนี่ยเกิดไฟไหม้อย่างรุนแรงครับ
ครับผมราวๆครึ่งชั่วโมงต่อมาครับที่กรุงวอชิงตันดีซีก็มีเครื่องบิน Boeing เจ็ดห้าเจ็ด ของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์เหมือนกันครับ
ลำที่สาม
ใช่ครับเที่ยวบินที่เจ็ดสิบเจ็ด สายไหนไม่รู้ว่าเจ็ดเนี่ย
อ่าฮะ
ได้พุ่งเข้าชนอาคารเพนตากอนของ ก็เรียกว่าเป็นกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกานั่นเองเกิดระเบิดและเพลิงเพลิงไหม้อย่างรุนแรงเลยครับ
อ่า อาคารที่มีความปลอดภัยอย่างดีที่สุดของโลกเนี่ยนะ อย่างเพนตากอนปล่อยให้เกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ใช่ ออนฮาร์ดครับ
อือหือ หลังจากที่เครื่องบินชนเพนทากอนได้ไม่นานเนี่ยครับในเวลาไล่เลี่ยกันเครื่องบินลำที่สี่ ก็ได้ตกในเพนซิลเวเนียนั่นก็คือเครื่องบินของ United Airlines เที่ยวบินที่ เจ็ดสิบสาม มุ่งหน้าสู่ซานฟรานซิสโกครับถูกสลัดอากาศจี้โดยคาดว่ามีการขัดขืนบนเครื่องบินลำนั้นมิฉะนั้นเป้าหมายที่แท้จริงเนี่ยจะเป็นของที่ทำเนียบขาวก็เป็นได้ครับ
ครับผมหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงครับกลุ่มตาลิบันที่นำขบวนโดยนายบินลาเดนเนี่ยโอซามาบินลาเดนก็ออกมายอมรับเหตุการณ์ดังกล่าวว่า เป็นฝีมือของผมเว้ย
อ๋อบินลาเดนเป็นคนทำ
บินลาเดนทำ
อ่า
ทำให้พี่จอร์จบุชเนี่ยปลุกระดมพลอย่างห้าวหาญจนได้รับเสียงสนับสนุนอย่างท่วมท้นจากประชาชนและสภาบนสภาล่างสภาซ้ายสภาขวาสภาหน้าสภาหลัง
ทุกสภาว่างั้น
ทุกสภาเหมาหมดฮะก็เขามอบมอบอำนาจให้เรียกว่าเป็นอำนาจศักดิ์สิทธิ์ให้กับพี่จอร์จ พี่จอร์จก็จะทำการล้างแค้นเพื่อ เรียกว่าต่อต่อโต้ตอบโศกนาฏกรรมครั้งนี้ครับผม
โอ้ดูเป็นการกระทำที่สุดยอดมากครับล้างแค้น
ฮะล้างแค้น
สิบหก กันยาในปี สองพันหนึ่ง เนี่ยครับพี่จอร์จบุชของเราเองก็เร่งประกาศแผนการโจมตีอัฟกานิสถานแบบไม่รีรอครับผม
สิบเอ็ดนี่สิบหก
อืม
ห้าวัน
ห้าวัน
ห้าวันคิดแผนรอบคอบที่สุดอะ
เก่งสุดๆครับผม เจ็ด ตุลาคมปี สองพันหนึ่ง ครับอเมริกาเริ่มเปิดฉากการโจมตีอัฟกานิสถานโดยอ้างเหตุผลว่าเราจะตามล่านายโอซามาบินลาเดนมารับการลงโทษครับ
เดี๋ยวนะครับ แล้วองค์กรสหประชาชาติหายไปไหนครับปล่อยให้มีการลุกลามระหว่างประเทศได้ยังไง
องค์กรสหประชาชาติ
ใช่
และ ยู เอ็น นะครับ
ก็องค์กรสหประชาชาติไง
ยู เอ็น นะนะ
ก็องค์กรสหประชาชาติเนี่ยครับมันปล่อยให้มีการลุกลามระหว่างประเทศโดยผ่านการตัดสินใจภายในเวลาไม่ถึงเดือนครับ
อ่า ไม่ถึงเดือน
กับแผนที่คิดมาไม่ถึงห้าวันเนี่ย
ห้าวันตายตายตาย
ไหนว่ายู เอ็น บอกว่าเป็นตัวกลางระหว่างชาติต่างๆเพื่อยุติความขัดแย้งความรุนแรงก่อนที่จะบานปลายไง
อืม ก่อนที่จะถึงเรื่องของ ยู เอ็น เนี่ยผมว่าเรามาทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ในวันๆกันก่อนไหมครับว่ามันคือเรื่องจริงหรือเป็นเพียงแค่ละครฉากหนึ่งของแผนการร้ายอเมริกาครับ
ครับผม
ตามข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยเพียงแค่เครื่องบินพุ่งชนตึกเนี่ยมันไม่สามารถทำให้ตึกถล่มลงมาได้
ครับผม
หรือความร้อนของการเผาไหม้ของเครื่องบินเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะหลอมละลายโครงสร้างเหล็กกล้าให้ตึกมันถล่มลงมาได้เช่นเดียวกัน
ครับผม
แต่การระเบิดของตึกเนี่ยมันดูเหมือนกับการที่ใช้ระเบิดถล่มตึกร้างที่มีการคิดคำนวณไว้อย่างรอบคอบแล้วครับผม
อ๋อที่เราจะเห็นว่ามันระเบิดไล่ลงมาเป็นชั้นๆเรียงตัวมาสวยงามเนี่ย
ใช่
ล้ำว่ะ
สุดยอดไหมแบบเบิดตึกสองตึกลงมาพร้อมๆกัน
เข้าใจแล้วครับที่จะกล่าวก็คือวินาทีนั้นเนี่ยที่ข่าวออกมายังไงก็เชื่ออย่างนั้นหมดเพราะประชาชนกำลังหน้ามืดตามัวอินไปกับสคริปต์ที่เขาจัดมาให้โดยไม่รู้ตัวใช่ไหมครับ
อืม เมากาว
ใช่ฮะ
ครับผม
อิน
ดังนั้นการประกาศสงครามของอเมริกาถึงใช้เวลาแค่ ห้า วันนะครับในการเข้าถล่มอัฟกานิสถาน เพื่อไม่ให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยมีเวลารวบรวมหลักฐานเพื่อหาข้อพิสูจน์ข้อเท็จจริงในเหตุการณ์นั้นๆครับ
โอ้นี่มันหนังฟอร์มยักษ์ชัดๆเลยนะครับดึงดูดความสนใจไปสู่อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจกว่าแล้วก็ปิดปากพวกที่รู้มากหรือพูดมากงั้นสิ
อืม
คุณเองก็ ระวังไว้นะพูดมาก โดนปิดปาก
ผมก็รู้พอพวกคุณทุกคนนั่นแหละครับ จากเหตุการณ์เนี้ยครับตระกูลธุรกิจของบุชเนี่ยครับได้รับผลประโยชน์มากที่สุดครับผม เพราะเป็นความต้องการของเชฟรอน ผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่ของโลกครับว่าต้องการที่จะวางท่อแก๊สผ่านอัฟกานิสถานเข้ามาที่นิวเดลี ฉะนั้นแล้วมันจำเป็นที่จะต้องเข้ายึดอัฟกานิสถานครับ
อืม โหงั้นสามพันคนที่ตายไปนี่ก็ชิวๆไม่ต้องเสียดายดีนะ
อืม
เพราะสิ่งที่ได้มามันมหาศาลไม่ว่าจะแหล่งก๊าซธรรมชาติเอ่ยบ่อน้ำมันเอ่ย อัฟกานิสถานนี่มีครบนะฮะแล้วอย่างนี้บินลาเดนไปไหนอะ
เงินทั้งนั้น บินลาเดนเหรอครับ บินลาเดนเป็นตัวละครหลอกตาที่สร้างขึ้นมา เพราะในอดีตสมัยบุชผู้พ่อดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยครับ บินลาเดนเองเป็น ซี ไอ เอ เก่าถูกฝึกโดยอเมริกา และได้รับการสนับสนุนมาโดยตลอด ซึ่งเขาเป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำลายภาพลักษณ์ของมุสลิมครับ คำถาม ทำไมตอนนี้มุสลิมกลายเป็นผู้ก่อการร้ายหรือผู้ร้ายบนโลกใบนี้ไปได้ครับ
เพราะเหตุการณ์นี้นำมวลชนส่วนใหญ่จมดิ่งสู่โรคของอิสลามโมโฟเบียครับผม หรือโรคกลัวอิสลามจนขึ้นสมองนั่นเอง
อืม
ครับผมเพื่อสั่นคลอนระบบการปกครองศาสนาควบคู่การเมืองอิสลามนั่นเอง
อย่างอิหร่าน
ครับผม
อ่าฮะ
ทำให้ทุกคนกลัวและคิดว่าอิสลามคือศาสนาของผู้ก่อการร้ายและทำให้อเมริกาเนี่ยมีสิทธิ์อันชอบธรรมในการเข้าถล่มปราบปรามผู้ก่อการร้ายในชาติตะวันออกกลาง ในนามของตะกรวดโลก
ตำรวจโลกหรือเปล่า
ตะตะกรวดตะกรวดถูกแล้ว อีกอย่างที่สำคัญเนี่ยเขาสามารถปล้นน้ำมันหรือก๊าซต่างๆที่ทำให้พวกเขาโกยกำไรได้อย่างมหาศาลในการบุกแต่ละประเทศครับผม
อืมตะกรวดโลกอะถูกแล้วเพราะว่าเข้าไปปล้น
ใช่ตะกรวดโลก ปล้นชัดๆครับ
อ่า และในเหตุการณ์เนี้ยมีชาวอเมริกามากกว่า สามพัน คนครับได้เสียชีวิตในเหตุการณ์ ไนน์วันวัน
ครับผม
แต่เรื่องที่น่าแปลกก็คือบนตึกทั้งสองเนี่ยมีชาวยิวทำงานไม่น้อยกว่า สามพัน คนครับ แต่กลับไม่มีรายชื่อยิวแม้แต่สักคนเดียวที่เสียชีวิตครับ
นี่จะบอกว่ายิวมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้เหรอครับ
คุณพูดเองนะ ผมไม่ได้พูด
กลับมาที่การถล่มอัฟกานิสถานกันดีกว่าครับผมจำภาพที่อเมริกาส่งกองทัพเข้าไปถล่มยิงและระเบิดโอ้โหถล่มยิงและระเบิดอีกแล้วนะฮะ
โหดโหดมาก
ครับผมโดยอ้างว่าแต่ละจุดที่ตนเองได้ทำการไปนั้นเนี่ย เป็นผลพวงมาจากหน่วยข่าวกรองของสหรัฐที่ชี้เป้าไปว่านายอุสมาบินลาเดนอยู่บริเวณนั้นครับ
อ่า
ซึ่งก็แปลได้ว่าเขาพยายามที่จะถล่มพลเรือนโดยอ้างข้อมูลลับครับ
ลับแค่ไหนอะครับ
ลับมาก
มากแค่ไหนอะ
มากจนทั้งโลกเนี่ย <laughs> ไม่มีวันรู้ที่มาและที่ไปครับผมรู้แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยประชาชนตายกันเป็นเบือครับ
อ๋อความลับก็คือประชาชนตายเป็นเบื่อ
ใช่ครับหลังความพยายามค้นหาบินลาเดนอย่างหนักหน่วงก็ทำให้สหรัฐอเมริกาต้องติดแงกใช้เวลาอยู่พักหนึ่งในอัฟกานิสถานครับผม แล้วแต่แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็จับตายโอซามาบินลาเดนได้นะ
จับตายก็คือตายใช่ไหม
ใช่ครับยิงตาย
เจ๋งนะ
ครับ
พวกนายนี่ยอดมากเลยโลกนี่ปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งครับผม
สุดยอด ครับ
ที่ใช้เวลาไม่นานเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่นานปุ๊บก็จับได้ปั๊บเลย ว่าแต่จับได้ที่เมืองอะไรครับและใช้เวลานานแค่ไหน
ครับผม เมืองแอตตาบาดครับผมประเทศปากีสถานใช้เวลาไปทั้งหมด สิบปีฮะ
สิบปี
ครับ
จับคนคนเดียวใช้เวลาสิบปี
ใช่ครับ
แล้วดันจับได้ในปากีสถานเนี่ยนะ
ใช่
แล้วเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันทำปวกอะไรอยู่ในอัฟกานิสถานวะ
<laughs> แม่งถล่มผิดที่ ครับผมส่วนใหญ่เนี่ย
ถล่มเพลินๆเลยเก้าปี
<laughs> ใช่
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เอาเวลาไปขนน้ำมันบ้างก๊าซบ้างอะไรโกยได้มันก็เอาหมดทั้งนั้นนะฮะ ครับผมอ่าผมถามหน่อยฮะว่า ยู เอ็น เนี่ยมีท่าทียังไงบ้างกับการบุกอัฟกานิสถานจากอเมริกาครั้งนี้ครับ
ตอบได้เลยครับ ก็มีการสนับสนุนการปราบปรามผู้ก่อการร้ายซึ่งอเมริกาทำถูกต้องแล้ว
ครับ
และก็ทำการดุอเมริกาเล็กๆว่าคราวหน้าอย่าทำอีกนะทำแล้วเขาจะตี
อุ้ย อุ้ย
ให้เห็นเลยครับว่าโลกนี้มีความยุติธรรมเกิดขึ้นจาก ยู เอ็น ครับ
เล็กๆน้อยๆในความเป็นจริงแล้วนะฮะ
เล็กๆน้อย
ยู เอ็น ที่สร้างมาเพื่อความมั่นคงสำหรับประเทศต่างๆรอบโลกเนี่ยน่าจะมีมาตรการสำหรับการกระทำที่ระยำในครั้งนี้สำหรับอเมริกาบ้างนะครับ
ๆอืมแต่ก็เปล่าเลยครับเหมือนกับเรามี ยู เอ็น ไว้เป็นกำแพงใหญ่ๆที่มีประตูบานเล็กๆไว้ให้อเมริกาเข้าออกได้เพียงผู้เดียวครับผม
ทุเรศนะ สุดท้ายนะครับการกระทำของอเมริกาจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังคง
ไร้ซึ่งศีลธรรมครับ
ไร้ซึ่งมโนธรรมครับ
ไร้ซึ่งจิตสำนึกครับผม
ครับ
ยู เอ็น นั่นเป็นเครื่องหมายบ่งชี้อย่างชัดเจนเลยครับว่า ยู เอ็น ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อสนับสนุนผู้ก่อการร้ายที่แท้จริง
ใช่ครับ
เสแสร้งว่าเป็นคนดีแต่ก็ปล่อยให้อเมริกาล่าอาณานิคมอย่างถูกกฎหมายซ้ำแล้วซ้ำอีก
ครับ
นี่ยังไม่รวมถึงเรื่องราวในปาเลสไตน์นะครับ
ใช่ครับฉากบังหน้าของผู้ก่อการร้ายและการใส่ร้ายป้ายสีของชาติเหล่านี้ครับไม่เคยลดน้อยลงไปเลยนะฮะมีแต่ทวีความรุนแรงมากขึ้น
เหตุการณ์ในอัฟกานิสถานที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยครับเป็นแค่หนึ่งในตัวอย่างของประเทศมหาอำนาจที่อ้างความชอบธรรมในการรุกรานบรรดาประเทศมุสลิม ครั้งหน้าเราจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเหยื่อความอธรรมเหล่านี้มีที่ไหนบ้าง
อิรักไง ก็บอกว่าซัดดัมมีนิวเยียครับ
นิวเคลียร์หรือเปล่า
นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ
โอเคครับผม
ครับผม
หมดเวลาแล้วครับผม
ครับ ก็ไว้คราวหน้า
เรามาเจอกันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ถ้าคุณดูเรา
คุณจะคุยกับเขา
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
วัสสลามุอะลัยกุม
<laughs> วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ฮิวะบะเราะกาตุฮ์